สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ ว่ารถผมคันนี้นะ1ลิตรวิ่งได้กี่กิโลนะครับ เราจะมาดูตรงนี้ไม่ได้นะไอ้ตรง 14.8 เนี่ยมันมีขึ้นมีลงนะครับ ผมก็จะเติมหลังจากที่ผมทำคลิปไว้แล้วนะคลิปหนึ่งแล้วก็จะมีเพื่อนๆมาบอกว่ามันต้องเติมเต็มถังเราวิ่งไปเท่าไหร่นะครับนี่ผมวิ่งไปเท่านี้นะ1168เนี่ยแล้วก็มาเติมให้มันเต็มถังอีก เราจะได้รู้ว่าน้ำมันที่เราใช้ไปนี่คือเท่าไหร่นะ ผมก็ได้เติมก่อนกลับบ้านตอนช่วงปีใหม่นะครับ แล้วก็กลับมาเติมเต็มถังอีกนะ เมื่อกี้เติมไปเต็มถังก็อยู่ที่ 71 ลิตรนะครับ เราก็จะเอานี่ 71 ลิตร เดี๋ยวไหนนะโอเค71 ลิตร ตัวเลขเมื่อกี้เท่าไหร่ 1168 นะครับ นี่ 1168 หารด้วย 71 ลิตรนะครับ นี่จะคือตัวเลขความเป็นจริงเลยนะ เท่ากับนี่นะครับ 16.4 นะ 1 ลิตรวิ่งได้ 16.4 กิโลนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผมทำได้ประมาณ 15 กิโลนะ ซึ่งมันไม่ตรงนะครับ นี่คือตัวเลขที่ตรงเป๊ะๆนะครับนี่ 16.4 นะ ถือว่าประหยัดนะครับ ผมคิดว่ามันประหยัดนะ แล้วมันก็เป็นตัวเลขที่ความเป็นจริงด้วยนะครับนี่เจ้าตัวรถคันนี้ 4 ปีแล้วนะครับ ต้องบอกว่า 4 ปีแล้ว แล้วไม่ได้ทำอะไรนะ เดิมๆเลยนะครับ นี่วันนี้ก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ สวัสดีครับ